สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 นะครับใครที่ยังไม่ดูดวงภาพรวมทั้งปีนะของ 2569 เนี่ยก็ย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับและที่สำคัญเดือนกุมภาพันธ์นะดวงประจำเดือนนะ <laughs> ดวงรายเดือนนะไปดูก่อนได้เพราะว่าจะมีทั้งการเงินการงานความรักครบเครื่องนะครับแต่คลิปนี้เป็นคลิปเจาะลึกของความรักนะครับเรามาเริ่มที่คนโสดนะคนโสดเป็นอย่างไรนะครับมาดูสำหรับคนโสดดีกว่านะครับ คนโสดเนี่ยตัวตนไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอยการตัดสินใจในเรื่องของความรักแต่ตำแหน่งของปัตตนิเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น9ไม้ตำแหน่งของปุตตะนะครับรัก ครั้งใหม่เนี่ยไพ่ขึ้นเทมเปอเรนต์พยายามจะ ปรับคลื่นพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นมันมีความแบบมันก็อยากจะได้ความรักที่ดีมีความสุขมากยิ่งขึ้นไม่อยากจะเจ็บใจนะเจ็บอกเหมือนเดิมอยากจะสร้างพลังงานที่มันแบบมีพลังงานที่ดีขึ้นนะดูซิว่า จะบอกว่าอย่างไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ ไพ่ขยายจะว่าอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นไพ่เก็บซ่อนความรู้สึกไพ่ขึ้นเป็นไพ่พรหมลิขิต ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สังคมต้องการนะครับในเรื่องของความรักมันเหมือนยังเก็บซ่อนตัวเองอยู่นะมันยังตัดสินใจไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็อยากจะมีใครสักคนเหมือนกันถามว่ามีคนเข้ามาไหมไพ่ขึ้นพรหมลิขิตแต่ว่ามันก็มีคนเข้ามาแต่มันยังไม่ถึงขั้นจะถึงเวลาที่คุณพร้อมที่จะมีใครมากกว่านะมันเหมือนก็ดูๆไปๆนะเข้าใจกันไปก่อนหรือว่าค่อยๆคุยกันไปก่อนไม่ต้องเร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักดังนั้นชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์พบรักอยู่ที่ 60% นะครับ มาดูวิธีการเสริมดวงนะให้พบรักที่ดีขึ้นนะพบคนที่ถูกใจนะครับ ไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางให้เป็นดั่งแสงสว่างจากปัญหามืดบอดทั้งปวงนะครับเราใช้ไพ่นิยมหมู่นะครับพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พยาครุฑนะครับใครที่รู้สึกแบบจิตใจมันไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนะครับอยากมีการตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้นนะครับจะตัดสินใจเรื่องของความรักหรืออยากได้คู่ครองที่สมหวังดังใจให้ไปขอนะครับพยาครุฑเพื่อได้รับชัยชนะให้มีความรักได้ดั่งใจตัวคุณนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอุปคุตนะไปไหว้พระอุปคุตนะจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะมีวัดพระอุปคุตเลยนะให้ท่านปกปักรักษาประทานพรให้คุณมีแต่ความสมหวังสมปรารถนานั่นเองนะครับ โอ้ไพ่ขึ้นมาเลยนะไพ่ขึ้นเป็นหลวงพ่อโสธรไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะเพื่อเสริม บารมีนะเพื่อเสริมความสำเร็จนะครับและเป็นพลังงานนะใครเป็นลูกของหลวงพ่อโสธรใครที่เกิดนะจากการขอจากหลวงพ่อโสธรนะไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยนะว่าคุณนะ มีพลังงานมีครูบาอาจารย์ที่ดีมีความสำเร็จที่ดีหรือหากคุณไม่ได้เกิดนะมีเทพเทวาทรงมาเกิดมีหรือพ่อแม่ไม่ได้ไปขอนะหลวงพ่อโสธรมาเกิดก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คุณไปขอพรกับหลวงพ่อโสธรเพื่อที่จะ หนุนนำนะครับความสำเร็จในเรื่องของความรักและอื่นๆได้ด้วยนะครับใครที่โอเคมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อโสธรหรือพ่อแม่ของคุณเนี่ยไปขอจากหลวงพ่อโสธรมาก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะรายงานตัวกันหน่อยนะครับอ่ะ มาดูต่อมานะครับสำหรับในเรื่องของ คนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับเป็นอย่างไรที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับในเรื่องของใจเนี่ยมันตัดสินใจอยู่มันเบื่อเรื่องของพลังงานเก่าๆนะไพ่ขึ้นเจอแฮงแมนมันเหนื่อยกับเรื่องเก่าเรื่องเดิมมันรู้สึกเป็นปัญหาไพ่ขึ้น5ไม้เห็นไหมมันเป็นปัญหาที่มันรู้สึกแบบมันสุดแล้วอะแล้วก็อยากจะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองดังนั้นชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์รักเก่ากลับมาอยู่ที่ 50% นะครับมาดูเรื่องของพลังงานของรักใหม่ดีกว่านะครับไพ่สุขีจะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่การเดินทาง ไพ่ขึ้นในเรื่องของความกตัญญู ไพ่ขึ้นในเรื่องของความพยายามในเรื่องของความรักนะความรักใหม่เนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานของการที่เดินหน้าต่อเมื่อคุณเดินหน้าต่อคุณจะเจอคนที่วิ่งเข้าหาตัวคุณเห็นไหมไพ่ขึ้นว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพียงแค่คุณอยู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะไม่ต้องไปคิดเรื่องราวในอดีตนะคุณจะมีโอกาสพบรักที่ดีดังนั้นชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์พบรักใหม่อยู่ที่ 80% นะมีโอกาสพบรักใหม่นะแต่ก็ต้องลืมรักเก่าให้ได้ก่อนด้วยนะเพราะว่าในเรื่องของจิตใจมันยังมีความทุกข์ระทมแต่มีคนวิ่งเข้าหานะครับถ้าใจไม่พร้อมเปอร์เซ็นต์มันลดได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะครับแนวทางหรือการหาทางออกในปัญหาในเรื่องของความรักนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางให้เป็นดั่งแสงสว่างจากปัญหามืดบอดทั้งปวง เราใช้ไพ่นิยมหมู่นะครับ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระศิวะ ปางครอบครัวนะจะมีความอุดมสมบูรณ์นะความพร้อมเพรียงใครอยากจะมีความครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานครอบครัวเห็นไหมไพ่ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับดังนั้นคุณมีโอกาสจะได้สร้างครอบครัวใหม่ๆความรักใหม่ๆอยู่แล้วแต่ขอให้คุณเนี่ยไปไหว้พระศิวะพระแม่อุมาพระพิฆเนศพระคันธกุมารนะครับเพื่อจะหนุนนำในเรื่องของการที่ได้รับความรักมีความรักที่ดีมีความมั่นคงในความรักมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเทพเจ้าทันใจนะเทพเจ้าทันใจโบโบยีนะที่ประเทศพม่านะครับใครมีโอกาสไปไหว้สักครั้งในชีวิตก็จะหนุนนำให้มีความรักทันใจพบรักทันใจนะครับอ่ะต่อมา3ไปขึ้นในเรื่องของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับไปไหว้สมเด็จพุทธจารย์โตที่วัดระฆังนะครับให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือประทานพรความสำเร็จให้บังเกิดขึ้นกับตัวคุณในเรื่องของความรักก็อะไรที่มันร้ายๆก็จะกลับกลายเป็นดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นราชาดาบไพ่ขึ้นเป็น The Hangman คุณรอคอยให้ความรักนะเข้าใจคุณแต่เหมือนว่ามันยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคนที่คุณคุยด้วยไพ่ขึ้นเป็นก้าวไม้มันเป็นความที่เขาเองค่อนข้างปิดกั้นในตัวคุณนะไพ่ขึ้นมีความที่มันแบบยังไม่พร้อมในใจยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นยังไม่พร้อมที่จะเป็นคู่ครองณขนาดนี้นะครับเรามาดูซิว่าแล้วเขาคิดอย่างไรนะครับกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นทำความเข้าใจ ไพ่ขึ้นเป็นอิสรภาพ ไพ่ขึ้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขามีความเป็นเฉพาะตัวของเขานะเห็นไหมเขามีความเป็นเฉพาะตัวในนิสัยของเขาตัวคุณต้องเข้าใจเขามากกว่านะนี่ไพ่คือทำความเข้าใจไหมเขามีความเป็นอิสระในตัวเองนะเขาอยากทำสิ่งใดเขาก็ทำอะไรตามใจตัวเองนะครับมันเป็นเหมือน เขาอารมณ์ศิลปินนะบางทีคุณต้องเข้าใจเขานะถ้าอยากจะคบกับเขาเนี่ยมันเหมือนต้องใจเขาใจเรานะครับแล้วไม่ต้องเร่งรีบเพราะเขาไม่อยากให้เร่งรีบอะไรเลยนะเพราะเขาเองก็พยายามเข้าใจคุณเหมือนกันนะครับเหมือนเขาก็ ให้เกียรติคุณนะไม่ใช่ว่าเกียรติคร้านหรือเกียรติชังนะแต่ให้เกียรติ ที่คุณเนี่ย จะทำอะไรก็ได้นะเข้าใจกันไปก่อนคุยกันไปก่อนค่อยๆเป็นค่อยไปซึ่งมันยังไม่เป็นพลังงานที่มันแย่แต่เป็นพลังงานที่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวเปิดใจเปิดความรักนั่นเองดังนั้นชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์อยู่ที่ 60% นะครับ มาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะครับให้นำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิธีการเสริมดวงให้เลื่อนขั้นสถานะดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง ให้เป็นดั่งแสงสว่างจากปัญหามืดบอดทั้งปวงนะครับเราจะใช้ไพ่นิยมมูในการสื่อถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เซียนแปะโรงสีนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้เซียนแปะโรงสีเพื่อเสริมพลังงานของตัวคุณให้ดีมีความสง่ามีราศีเนี่ยให้ในเรื่องของความรักก็จะเกิด พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ2ไพ่ขึ้นในเรื่องของหลวงปู่คงนะครับไปไหว้หลวงปู่คงเพื่อเสริมความสุขนะเพื่อเสริมความสง่าราศีเพื่อเสริมในเรื่องของความรักที่ความอุดมสมบูรณ์มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่หลวงปู่หลิวนะครับโอ้นะเดี๋ยวนี้มีแต่เกจิอาจารย์นะครับเพื่อไพ่ขึ้นพลังงานของตัวคุณมีแต่เกจิอาจารย์เพื่อจะนำนะครับการที่คุณไปไหว้พระอริยะพระผู้ปฏิบัติดีพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คงหลวงปู่หลิวนะครับเพื่อจะหนุนนำนะบารมีบุญกุศลที่คุณสร้างนะถ้าหากคุณได้ไปหลากหลายที่หลากหลายทางนะไป3วัด7วัด9วัดเพื่อจะหนุนนำนะครับในเรื่องของบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกตาเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับให้ในเรื่องของความรักของตัวคุณดีขึ้นนะคือการสะสมบารมีก็จะช่วยได้ในมุมนี้นะครับ มาดูสำหรับคนมีคู่ดีกว่านะครับ เจ้าชะตานะไพ่ขึ้นเป็นราชาถือดาบไพ่ขึ้นเป็นเจแฮงแมนมัน มีบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเล่นกับฟันนะมันก็คุยกันแบบรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับไพ่ขึ้นเก้าไม้นะคู่ครองของตัวคุณเขาค่อนข้างจะมีเรื่องของความรู้สึกไม่ค่อยดีกับคุณในอดีตนะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เขาก็ให้อภัยคุณนะไม่ใช่ไม่ให้อภัยไพ่ขึ้นเดอะสตาร์คือเขามีความงอนนะเขามีความเอาแต่ใจในแบบของเขาแต่คุณก็มีทิฐิในแบบของคุณนะไม่ยอมอะไรเงี้ยหากคุณแบบไม่ยอมแล้วรอคอยให้เขาเข้าหาอย่างเดียวไม่ได้นะบางทีคนเรามันเหมือน ความกดดันแรงพลังงานอะไรต่างๆมันเอ่อล้นเยอะนะเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นการที่มันแบบเนี่ยไพ่ขึ้นห้าไม้เนี่ยมันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะเรื่องของความรู้สึกมันก็ต้อง ให้ใจแลกใจให้ความเข้าใจกันดีกว่านะครับอ่ะเราซิว่าไพ่จะขยายว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นความใจเย็น ไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้า ไพ่ขึ้นเป็นเปิดใจต้องเปิดใจคุยกันนะครับแล้วก็มีความใจเย็นในการพูดคุยใช้หลักเหตุผลนะเนี่ยเรื่องของความเข้าใจมันก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นความรู้สึกที่เราทั้งคู่รู้จักกันนะไม่ว่าใครจะนานมือไม่นานมันก็เป็นจุดหลักที่เข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนมากกว่านะการพูดคุยการเปิดใจคุยกันมันจะเป็นการสานสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นอะไรที่มันแล้วก็แล้วกันไปแต่อย่านิ่งอย่าเฉยอย่าไม่สนใจกันอย่ามันจะกลับกลายเป็นปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นดังนั้นชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์มีเกณฑ์รักหวานชื่นอยู่ที่ 60% นะครับมาดูสำหรับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแนวทางการปัดเป่าอุปสรรคปัญหาในความรักให้กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางให้เป็นดั่งแสงสว่างจากปัญหามืดบอดทั้งปวง เราจะใช้ไพ่นิยมหมู่นะครับสื่อสารกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระนาคปกแนะนำให้คุณไหว้พระนาคปกนะเพื่อขจัดปัดเป่าปัญหาในความรักให้ดีขึ้นนะหรือนำพระนาคปกมาห้อยมาบูชาที่บ้านหรือไปไหว้นะตามวัดวารามต่างๆไปด้วยกันนะไปด้วยกันทั้งคู่เพื่อปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยนะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายลงในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับไปขอพรพ่อนะไปขอพรนะพ่อตากสินมหาราชเพื่อจะหนุนนำให้ในเรื่องของความรักดีขึ้นเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นรักกันดียิ่งขึ้นปัญหาอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นให้เป็นสิ่งที่มันเหมือนแล้วแล้วกันไปอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ สามไพ่ขึ้นในเรื่องของ พระพุทธชินราชนะครับขอพรกับพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นะจะได้รับพลังงานที่ดีนะพลังงานที่มัน แค่ได้เห็นนะพระพักตร์ของพระพุทธชินราชมันก็บังเกิดความสุขบังเกิดความปิติแล้วลองไปกราบไปไหว้สักครั้งหนึ่งนะไปด้วยกันกับคู่ครองของตัวคุณเพื่อจะหนุนนำให้ความรักอยู่ยืนยาวมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจะสูญสิ้นมาลายสิ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ